อ่าสวัสดีค่ะ ก็มาสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิทยาศาสตร์สไตล์ครูปานะคะ วันนี้สำหรับพี่ป สาม นะคะ คุณครูก็เอาเรื่องอากาศรอบตัวมาฝากนะคะ หลังจากที่เราทำ แบบทดสอบตัวชี้วัดนะคะ หน่วยที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ไปแล้ว ก็จะเริ่มเรื่องใหม่นะคะ วันนี้เราเจอกันเรื่องอากาศรอบตัว นักเรียน พอ พอจะรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอากาศรอบตัวเราเนี่ยมันมีอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วรู้ได้ยังไงว่า รอบๆตัวเรามีอากาศ นักเรียนรู้ได้ยังไงคะ อ่าถ้านักเรียนสงสัยให้นักเรียนเราเอามือโบกนะคะโบกโบกผ่านหน้าเราแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วนักเรียนรู้สึกอะไร นะคะ ถ้านักเรียนลองทำเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่า มันเหมือนมีลมเย็นๆมาปะทะหน้าเราใช่ไหมคะเรามองไม่เห็นก็จริง แต่เรารู้ว่าจริงๆแล้วอากาศอ่ะมันมีอยู่จริงนะคะทีนี้ อากาศรอบตัวเราเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างมันประกอบด้วยอะไรทราบไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนประกอบของอากาศนะคะ อากาศเนี่ย จะมีส่วนประกอบหลักเลยก็คือ ประเภทก๊าซนะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยประกอบกันด้วยก๊าซ นะคะคุณสมบัติของก๊าซก็คือ ต้องการที่อยู่ นะคะมีมวลมีน้ำหนักนะคะ แต่ว่า มีอนุภาค ไม่หนาแน่นก็คือสามารถจะเคลื่อนตัวไปตรงนั้นตรงนี้ได้อย่างอิสระนะคะ เรียงตัวกันแบบไม่หนาแน่นนะคะหรือเรียงตัวไม่เป็นระเบียบนะคะ ทีนี้ในอากาศประกอบด้วยก๊าซอะไรบ้างนะคะก๊าซที่มีมากที่สุดก็คือก๊าซไนโตรเจน นะคะ มีถึง เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังมีก๊าซที่มีมากเป็นอันดับสองซึ่งเราใช้ในการหายใจก็คือก๊าซออกซิเจนนะคะก๊าซออกซิเจนเนี่ยในอากาศมีถึง ยี่สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเยอะอยู่นะคะเยอะอยู่ทีนี้มันมีอีกก๊าซหนึ่งที่เราหายใจทิ้งมานะคะ เวลาเรา หายใจนะคะหรือสัตว์ ชนิดอื่นหายใจแม้กระทั่งพืชนะคะพืชหายใจก็คายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในอากาศมี ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มีน้อยมากแต่ยังมีความจำเป็นอยู่ไหมมีความจำเป็นนะคะ เราคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พืชหรือสัตว์ก็คายนะคะแต่พืชเนี่ยกลับเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย ย้อนกลับเข้าไปอีกนะคะเพื่อไปปรุงอาหารอยู่ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะหรือที่เราเรียกว่าการปรุงอาหารนั่นเองนอกจากนั้นยังมีก๊าซอื่นๆอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ที่นักเรียนจะต้องจำก็คือ ก๊าซที่มีมากที่สุดคือก๊าซไนโตรเจนก๊าซที่จำเป็นต่อการหายใจก็คือก๊าซออกซิเจนนะคะนักเรียนต้องจำอันนี้ไว้อย่าลืมเป็นอันขาดเลยนะคะทีนี้ เราก็จะมาดูค่ะว่าจริงๆแล้ว อากาศมันมีความสำคัญอย่างไรกับเราบ้างนะคะ เราดูรู้แล้วว่าในอากาศเนี่ยมีก๊าซนะคะทีนี้ ความสำคัญของอากาศเนี่ยจะแยกเป็นแปดอย่างนะคะแยกเป็นแปดอย่างนะคะ ที่เรารู้จักกันดีคือหนึ่งเลย อากาศอ่ะมีก๊าซบางอย่างอยู่นะคะก็จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชสัตว์และมนุษย์นะคะ สัตว์ก็ใช้ในออกซิเจนในการหายใจนะคะ พืช ก็ใช้ออกซิเจนในการหายใจและยังใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการปรุงอาหารด้วยนะคะในการปรุงอาหารด้วย นอกจากนั้นอากาศยังมีอิทธิพลต่อการเกิดปริมาณคุณภาพของทรัพยากรอื่นๆเช่นป่าไม้และแร่ธาตุเราจะสังเกตว่าแต่ละสภาพภูมิประเทศเนี่ยซึ่งมีลักษณะ ความหนาวเย็นนะคะความร้อนความเย็นเนี่ยแตกต่างกันนะคะก็จะมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ขึ้นณบริเวณนั้นๆเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับอากาศด้วย นะคะ ที่บนภูเขาสูงเนี่ยกับที่ราบต่ำนะคะก็จะมีต้นไม้ที่มีลักษณะแตกต่างกันนะคะ ทำให้ทรัพยากรที่มีแต่ละแหล่งนั้นแตกต่างกันไปด้วยนะคะนักเรียน อ่านอกจากนั้นอากาศยังมีผลอะไรบ้าง ก็คือ ข้อต่อไปเลยข้อสามช่วยปรับอุณหภูมิของโลกไอน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะช่วยป้องกันการสูญเสียความร้อนจากพื้นดินนะคะ ประโยชน์ของอุณหภูมิคือ ประโยชน์ของอากาศขออภัย จะมีส่วนช่วยปรับอุณหภูมิของโลกเราไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ให้เย็นจนเกินไปจนเราทน อยู่ไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นอากาศยังทำให้เกิดลมนะคะลมลมเนี่ยเกิดจากการ เคลื่อนที่ของอากาศนะคะ เกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศจากที่ที่เย็นไปที่ที่ร้อนกว่านะคะ นักเรียนสังเกตว่า เรามองไม่เห็นหรอกลมแต่เรารู้สึกได้ว่ามีลมพัดผ่านนะคะ ที่สำคัญนอกจาก ทำให้เกิดลมเกิดฝนแล้วนะคะมีผลต่อต่อ ที่อยู่อาศัยนะคะ นักเรียนจะสังเกตจากภาพเลย ถ้ากรณีที่อากาศแปรปรวนเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะคะมีผลทำให้ต้นไม้หักโค่นแม้กระทั่งบ้านเรือนเราก็ตามนะคะเกิดความเสียหาย ทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินนะคะ อันนี้ก็มีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเหมือนกันนะคะ มีผลทำให้เกิดฝนตกนะคะ อากาศร้อนกระทบกับอากาศเย็นนะคะ ฝนก็จะตก ถ้าร้อนมากๆ นอกจากเกิดฝนแล้วก็จะมีลูกเห็บตามมาอีกด้วยนะคะ ลูกเห็บเนี่ยจะเกิดกรณีที่มีอากาศร้อนมากนะคะ เมื่ออากาศร้อนการเคลื่อนที่ของอากาศก็จะเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดลูกเห็บก็มีมาก ข้อห้า นอกจากนั้นอากาศยังมีผลต่อการดำรงชีวิตสภาพจิตใจร่างกายของมนุษย์ด้วยนะคะ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ก็มีผลนะคะ มีผลเลย ไม่ไม่ว่าจะเป็นสภาพแห้งแล้ง อากาศหนาวเย็นนะคะ มีผลต่อการอยู่อาศัยของเรานะคะ ถ้าเป็นสัตว์นะคะ สัตว์ที่อยู่ขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ย ก็จะมีการปรับตัวเพื่อให้ทนต่ออากาศหนาวเย็นเหมือนกันนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอากาศแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคก็จะแตกต่างกันอีกนะคะ เหมือนเราเนี่ย เราเป็นคนอยู่เขตเมืองร้อนจะให้ไปอยู่เมืองหนาวเราก็ทนหนาวมากไม่ได้นะคะ คนก็จะมีการปรับตัวสร้างเครื่องนุ่งนุ่งห่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอากาศมีผลต่อการดำรงชีวิตต่อเรามาก ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะพวกเราหลายคนเนี่ยมีการขาแตกปากแตกเกิดจากน้ำระเหยออกนะคะ น้ำที่มีอยู่ที่ผิวเราที่ปากเราเนี่ยระเหยออกไปหรือพวกเรากินน้ำน้อยนะคะ พื้นดินก็เป็นเหมือนกัน ถ้าอากาศร้อนมากนะคะ อากาศร้อนมากแห้งแล้งพื้นดินก็แตกระแหง มีผลต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ มันก็จะสืบเนื่องต่อกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นอากาศก็มีผลต่อการดำรงชีวิตเหมือนกันนะคะอ่าอันดับต่อไปอากาศช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีของดวงอาทิตย์ได้ โดยก๊าซโอโซนในบรรยากาศจะกรองหรือดูดซับรังสีอุลตราไวโอเลตซึ่งมีผลทำให้เราเกิดมะเร็งผิวหนังได้นะคะ จริงๆคลื่นแสงที่ส่งมาจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีคลื่นสั้นคลื่นยาวนะคะ ซึ่งมีผลต่อการมองเห็นของเรานะคะ แสงแดดที่มีความจัดมากจนเกินไป จนเรามีความรู้สึกว่าเราแสบผิวนะคะ ร้อนมากนะคะ อาจจะมีผลทำให้เราเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้นะคะอ่าอันนี้เหมือนเหมือนในรูปอันนี้เกิดจากอะไรเกิดจากแดดร้อนมาก ร้อนจนอะไรร้อนจนผิวหนังลอกนะคะ อันนี้ทำลายผิวหนังชั้นนอกยังไม่ทำลายผิวหนังชั้นใน แต่ถ้าสมมุติเรายังทนต่อไปนะคะ แดดทำลายผิวหนังชั้นในก็จะเกิดมะเร็งได้นะคะ มีผลต่ออะไรอีก มีผลต่อผิวหนังและยังมีผลต่อตานะคะ มีผลต่อการมองเห็นของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอากาศก็จะช่วยกรองแสงนะคะ ที่มันเป็นอันตรายเหล่านี้ ซึ่งเราเรียกว่าแสงอัลตราไวโอเลตเนี่ยที่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยช่วยกรอง ให้เราเพื่อให้เราปลอดภัยสามารถมองเห็นได้เป็นปกตินะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังของเราด้วยนะคะ เจ็ด ช่วยอะไรนอกโลกเรา นะคะช่วยเผาไหม้วัตถุที่ตกมาจากฟากฟ้าหรืออุกกาบาตให้กลายเป็นอนุภาคเล็กๆจนไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และทรัพย์สินอ่าเพราะว่า ชั้นบรรยากาศเนี่ยภายนอกภายนอกเนี่ยไม่ ในขณะที่ยังไม่เข้ามาในแรงดึงดูดของโลกเนี่ยนะคะ อากาศก็จะมี น้อยมากนะคะแต่เมื่อพอเข้ามาใน แรงดึงดูดของโลกก็จะมีอากาศเมื่อมีอากาศนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูเคยพูดว่าแก๊สออกซิเจนติดไฟใช่ไหมคะมันติดไฟนะคะ อุกกาบาตพวกนี้เมื่อ ตกลงมาแล้วก็จะเกิดการเผาไหม้นะคะ ที่ใดก็ตามที่มีก๊าซออกซิเจนนะคะก็จะเกิดการเผาไหม้ อุกกาบาตที่จะตกสู่โลกเนี่ยก็จะเกิดการลุกไหม้หรือเผาไหม้ไหม้ไปก่อนที่จะตกลงสู่โลกนะคะเราก็จะรอดนะคะ หรือถ้าไหม้แล้วเกิดการระเบิดจากก้อนใหญ่ๆจะกลายเป็นก้อนเล็กๆซึ่งทำอันตรายต่อโลกได้น้อยมากนะคะอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของของสภาพอากาศนะคะ อ่า ข้อสุดท้ายข้อที่แปด นะคะถ้าเรียนเคย เอ่อเคยไป นะคะในที่ที่มัน มีความโปร่งโล่งยกตัวอย่างเช่นทะเลนักเรียนจะมีความรู้สึกว่าเออนักเรียนสดชื่นมากเลยได้รับก๊าซโอโซนซึ่ง ซึ่งนักเรียน ได้รับแล้วนักเรียนจะรู้สึกว่าเออสบายแต่ในขณะเดียวกันถ้านักเรียนไปอยู่ที่มัน อึดอัดนะคะคับแคบมีผู้คนอยู่เยอะนะคะเหมือนไปไปเที่ยวงาน เอ่ออะไรสักงานหนึ่งที่โอ้โหมีแต่คนน่ะนักเรียนจะรู้สึกว่ามันอึดอัดมากเพราะทุกคนแย่งอากาศการหายใจนะคะ เพราะฉะนั้น อากาศเนี่ยมีผลต่ออะไรอีกมีผลต่อการมองเห็นแล้วมีผลต่อทัศนียภาพด้วยมีผลต่อท้องฟ้านะคะทำให้ท้องฟ้ามีสีสวยงามนะคะโดยอนุภาค ของสิ่งอื่นที่ปนอยู่กับก๊าซในบรรยากาศจะทำให้เกิดการหักเหนะคะอะไรบ้างที่อยู่ในในอากาศ นะคะเช่นละอองน้ำนะคะ เมื่อแสงพุ่งมาเจอละอองน้ำเกิดการหักเหเกิดอะไรขึ้นเกิดการหักเหแล้วเกิดรุ้งกินน้ำนักเรียนเคยสังเกตไหมเอ่ยนะคะ มันจะทำให้ท้องฟ้าเรารู้ สวยขึ้นนะคะมีแสงสีที่งดงามแทนที่เป็นสีดำมืดสนิทนะคะเราก็มองเห็นเมฆมองเห็นท้องฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอากาศเนี่ยมีความสำคัญต่อมนุษยชาติ มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่บนโลกเป็นอย่างมากเลยนะคะ อ่ะทีนี้อากาศอยู่ที่ไหนอะนะคะ นักเรียนลองแกว่งแขนดูสิคะ รู้สึกอย่างไร อ่า รู้สึกว่าเหมือนมีลมมาปะทะใกล้ๆเราใช่ไหมคะ นักเรียนลองแกว่งแขนเนี่ย อ่า นะคะ ลองทำตามคุณครู ลองแกว่งแขน นักเรียนจะรู้สึกว่า อ๋อ รู้สึกมันมีลมมาปะทะที่แขนของเรานะคะ ยิ่งแกว่งเร็วก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเย็นนะคะ แกว่งช้าก็จะรู้สึกเย็นเหมือนกันแต่มันเย็นน้อยกว่านะคะ รู้สึกได้ว่ามีอากาศหรือมีลมมากระทบกับผิวเรานะคะ หรือเหมือนที่คุณครูบอกว่าถ้านักเรียนอยู่ในห้องเล็กๆนะคะ หลายๆคนนักเรียนรู้สึกอย่างไรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดไง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อยู่กันหลายคนนะคะ เพราะนอกจากเรารู้สึกอึดอัดแล้วเรารู้สึกหวาดกลัวเนาะต่อโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะคะ นักเรียนรู้สึกสดชื่นไหม เออ ดูจากภาพเนี่ย คุณครูมีภาพมาให้สองภาพ ภาพหนึ่งมีควันรถ โอ้โห แน่นขนาดเลย นักเรียนเคยนั่งรถไหม ใครที่นั่งรถไปแล้วมีความรู้สึกว่า โอ้ย ฉันเมารถเนี่ย เออ อันนี้ส่วนหนึ่งของอาการเมารถเกิดจากก๊าซคาร์บอน คาร์บอนมอนอกไซด์ที่มาจากควันรถนะคะ นักเรียน ทำให้รู้สึกวิงเวียน หรือถ้ามันมีมากอาจจะทำให้เราหมดสติไปได้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเราอยู่ในท้องทุ่งกว้างๆนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันสดชื่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกได้ว่าจริงๆแล้วอากาศอยู่ที่ไหน อากาศอยู่รอบๆตัวเราทุกที่เลยค่ะนะคะ เพราะว่าอากาศเป็นส่วนหนึ่งของการหายใจของเราด้วยนะคะ เพราะเราใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจเนาะ อ่า ทีนี้จบแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องของอากาศ และนี่คือข้อมูลพื้นฐานที่นักเรียนจะต้องทราบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งงานให้ทางไลน์นะคะ นักเรียนก็เข้าไปทำเนาะ แล้วก็ส่งงานกลับมาให้คุณครู ก็วันนี้สวัสดีค่ะ